ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหม่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แต่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ หากว่าฉัน นั้นคือความรัก ก็เป็นไร ที่ดีจะไม่มีคำบรรยายฉันโชคดี ที่มีเธอเดินข้างกายชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาลอตออสตินหน่อยได้ไหมคะ ร้องได้ช่วยพวกเราร้องได้นะ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเราสองคนด้วยนะคะ
ขาดขาดแค่ดอกไม้ค่ะตอนนี้
ฉากหลังสวยมากนะคะ ก็เพลงนี้เนี่ยเรา สองคนตั้งใจเลือกมาเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราก็เป็นแบบเรามีกระแสคู่จิ้นกันอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเข้ากอง แล้วก็ผ่านดราม่ากันมาก็เยอะ จะเป็นนางงามจะมีคู่จิ้นได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเราสองคนก็ต่อสู้กับคำว่า แอล จี บี ที คิว plus มาอยู่พอสมควร ซึ่งวันนี้เนี่ย เราสองคนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆ ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเราก็สามารถมีความรักที่สวยงามได้เสมอ แล้วก็ เราสองคนไม่จำเป็นต้องมีสถานะกันก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันอาจจะเป็นมากกว่ารักก็ได้ เหมือนกับความหมายเพลงเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็อยากจะชื่นชม ชาลอตเมื่อกี้ที่ร้องเพลง เก่งขึ้นมากๆ เก่งไหมคะ สวยไหมคะ ขอบคุณชาลอตมากๆที่วันนี้ร่วมมาเป็นเกสพิเศษคอนเสิร์ตแรกของพี่ในวันนี้นะคะ
ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้มาเป็นแขกคนสำคัญแขกพิเศษ <laughs> ก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษในงานนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ เหมือนวันที่เราซ้อมหนูบอกว่าหนูเรียนจะบอก แต่ว่าพี่ฟ้าบอกว่าไปคิดสคริปต์มาหรือเปล่า นี่อาจจะบอกว่าไม่ได้คิด มันเป็นสิ่งที่จะพูดจริงๆ พี่ฟ้าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ คอยอยู่ข้างๆหนูตลอดเลย ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรก็แล้วแต่ หนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง หนูเน้นการกระทำมากกว่า หนูจะทำให้เห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หนูก็จะยังอยู่ข้างๆพี่ฟ้าเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าตลอดไปนะคะ เออหนูไม่เคยขออะไรเลย หนูขออย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมคะ หนูจะขออะไร
ช่วยปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวสิ ที่คุยกันไว้นานกว่านี้ไม่ใช่หรอคะ
จริงๆ ถ้าเรากอดกันปกติมันจะดูไม่มีอะไร จะปิดไฟทำไมเอ่ย
ก็แค่นี้แหละค่ะที่จะบอกก็จะเป็นกำลังใจพี่ฟ้าเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็รักพี่ฟ้านะคะ
วันนี้คุณพ่อหนูมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ป๊าป๊า
She's my sister right now. I really love her.
My name is Ingfa Walaha and my nickname is Fa. Love you, Daddy. <laughs> อันนี้คงจะเป็น daddy ตัวจริงนะคะก็อย่างที่ชาได้บอกไปก็คือเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆอะนะคะ มันก็เลยมีตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนนี้มันก็เลยมีความผูกพันกันนะคะ แล้วก็ก็เนาะปัญหาดราม่าอุปสรรคต่างๆ ก็เยอะมากจริงๆ แต่ว่าพวกเราสองคนก็ยังคงยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็จะคอยส่งมอบความสุขให้กับทุกคน มีความสุขไหมคะ มีแหละเนาะ <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาล็อตออสตินหน่อยค่ะ สวยมาก